นี่นะครับผมทุกคนครับ อันนี้ก็คือหน้าล็อบบี้เกมเท่านั้นเองนะ ผมยังไม่ได้เริ่มเกมอะไรเลยนะครับผมแค่หน้าล็อบบี้เกมอะผมก็รับรองว่าสุดแล้วนะครับ ดูความน่ารักของตัวละครเราดิครับทุกคน แล้วเงาตกกระทบอะไรหลายๆอย่างก็ทำออกมาอย่างดีเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวภายในเกมนะครับผมจะเป็นยังไงแล้วเข้าไปดูภายในเกมมาดีกว่าครับ ไปดูกันเลย
เอาละครับผมก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับยังไงผมฝากทุกคนนะครับผมมาติดตามช่องนี้ผมหน่อยนะครับผมก็ติดตามเนาะก็สำหรับช่องนี้นะครับเป็นช่องที่2ของผมเองนะครับผมก็จะเอาไว้ลงงานลงอัปเดตเกมอะไรพวกนี้นะครับยังไงก็จะทำเหมือนคอนเทนต์เหมือนกับช่องหลักผมมาแหละนะครับผมนะแต่เผื่อช่องหลักผมเนี่ยมีปัญหานะครับผมก็จะได้หันมาลงคลิปช่องนี้แทนนะครับยังไงผมฝากทุกคนนะครับผมกดติดตามผมหน่อยนะครับผมลิงก์จะอยู่ทางใต้ล่างคลิปเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูเกมกันเลยครับไปกันเลย
お前はもう死んでいる。
เอาละครับผมขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนก่อนเลยแล้วกันนะครับผมตอนนี้อยู่ผมในเกมชื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนเดิมอีกเช่นเคยแล้วก็ตามเคยของช่องเรานะครับโอเคครับใครอ่านออกอ่านไปผมอ่านไม่ออกนะครับเรากดเล่นอย่างเดียวนะครับมาเรามาอยู่กันในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเกมนี้นะต้องพูดก่อนเลยนะครับว่าคือแค่เข้ามาภายในเกมอะนะครับทุกคนผมว่าก็น่าจะสุดแล้วนะครับอันนี้คือผมยังไม่เริ่มเกมแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเริ่มเกมเนี่ยผมจะเจอกับอะไรบ้างนะครับตอนนี้เนี่ยผมให้ทุกคนก็ดูแค่หน้าตัวละครของเราไปก่อนนะครับผมนะไม่สามารถเปิดทั้งหมดได้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับก็สำหรับใครนะครับผมที่ชอบอะไรแบบนี้นะครับผมชอบเกมแนวนี้นะผมฝากทุกคนอีกช่องนึงไปติดตามให้ผมหน่อยนะครับผมนะก็จะมีทำการแจกเกมแบบนี้เหมือนกันนะครับผมนะแต่ว่าจะอยู่อีกช่องนึงนะครับยังไงฝากทุกคนไปติดตามกันด้วยเนาะโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมว่ากดที่ New Game ครับ ไปผมก็ไม่รู้นะครับว่าผมจะเจอกับอะไรบ้างเนาะ อันนี้ก็คือเหมือนเดิมครับแนวเรื่องนะครับผมมีทิปมี LOG มี Auto Skip High แล้วก็ Setting แล้วก็ Title นะครับอันนี้ก็คือพูดคุยครับเหมือนเดิมแล้วกด yes ได้เลยนะครับไปเรื่อยๆครับตาม Story ของเขา นะอันนี้ก็ I got it I got to continue นะครับ เอาแล้วกดไปแล้วครับ เราก็มานะครับผม wearing อันนี้ก็คือเตือนอะไรอย่างนี้นะครับ agree ไปเลยนะครับเรายอมรับเนาะอันนี้ก็คือตัวละครของเรานะครับผมว่าเกมพวกอย่างเงี้ยนะครับผมว่าเขาทำภาพออกมาสวยมากเลยนะครับจริงๆนะผมรู้สึกว่าเกมพวกแนวนี้เขาทำภาพออกมาสวยมากโอ้โหทุกคนโคตรสุดอะแบบสุดมากนะครับเรากด standard ดีกว่านะครับหนำนะ ไปเรื่อยๆดีกว่านะครับ just start เกมไปเลยนะครับผม เราก็เล่นไปเรื่อยๆก่อนนะ ก็เป็นตามเกมไปนะครับผม forming beginner นะครับนี่ อันนี้เราก็เข้ามาในร้านแล้วนะครับผมก็คือพูดคุยนะครับแต่ว่าข้อดีของตัวเกมนี้นะครับผมดีอย่างหนึ่งก็คือเป็นภาษาเขาเรียกว่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็คือเราสามารถเอาไปแปลได้แหละนะครับผมใครที่แปลออกก็สามารถแปลได้เลยนะครับผมนั้นแล้วแต่สะดวกกันเลยนะครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ในร้านอยู่นะครับโอ้โหตัวละครเราอย่างน่ารักเลยอะทุกคน แบบน่ารักจัดๆเลยอะดูดิ นะครับเราก็กดไปเลยครับ อันนี้ก็คือเหมือนพูดคุยอยู่นะครับ มารีกับ เอ้ย มาลีมา อ่านว่ามาลีเหรอ อ่านอะไรอะ มาลี ไม่ใช่ดิ มันออกเสียงยังไงผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ทอมมี่เนี่ยโอเค อันนี้เข้าใจนะครับ อ่ะ อันนี้ก็พูดคุยกันจนมาถึงห้องนอนแล้วนะครับผมนะ ก็ตัวละครของเรา คือตัวละครของเราอะเรียกได้ว่าแบบน่ารักจัดๆเลยนะครับ ไม่แบบ คือเกมอะไรมันทำออกมาได้ถึงขนาดนี้นะ ผมพูดจริงๆนะครับ ว่าตัวละครในเกมของเรานี่อย่างน่ารักเลยนะครับ แต่น่าจะนานอยู่เหมือนกันเนาะสมัยน่าจะใช้ iPhone 7 เลยนะครับ First deal collect 1,000 ดอลลาร์เอาอันนี้คืออะไรเนี่ย ผมไม่ทันได้อ่านเลยนะครับ A few days last later after collect 1,000 ดอลทอมมี่จอห์น แมทมาร์เกอร์ and ahead อันนี้ผม interview อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาแปลว่าอะไรนะครับ เหมือนผมก็ไม่ มันก็คุ้นแหละนะครับ ประโยคก็คุ้นแหละ แต่ว่าผมก็ไม่รู้นะ แล้วกด continue ไปเลยครับ ไปเรื่อยๆนะครับผมตามเรื่องเขา เอาโอเคนะครับผมว่าเกมเนี้ยนะครับผมถ้าเราเข้าไปในเรื่องลึกๆเนี่ยผมว่าน่าจะมีอะไรให้เราเล่นสนุกสนุกอีกเยอะนะครับผมคือตัวเกมอ่ะตอนนี้แค่เปิดหัวมันยังแบบน่ารักขนาดนี้เลยนะครับผมแล้วก็น่าเล่นขนาดนี้นะครับผมรับรองว่าถ้าเราเล่นไปจนแบบถ้าไปเรื่อยๆเนี่ยมันน่าจะมีอะไรสนุกสนุกให้เราได้ดูแน่นอนนะครับโอเคแล้วกันนะครับผมก็สำหรับเกมนี้นะครับยังไงก็ถ้าใครอยากจะโหลดไปเล่นนะครับผมก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ทางใต้ล่างคลิปเลยนะครับส่วนถ้าใครที่ผมดาวน์โหลดไม่เป็นเนาะก็สามารถไปดูวิธีการสอนได้นะครับผมเป็นตัวอย่างเนาะโอเคแล้วกันนะผมใครชอบเกมแบบนี้นะครับผมฝากทุกคนเนาะกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะครับผม2ช่องเลยนะครับผมเผื่อช่องนี้มีปัญหาเนาะโอเคแล้วกันสำหรับวันนี้คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ